สวัสดีครับโป้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม Cookie Run Kingdom นะครับวันนี้เราก็อยู่กับทีม meta ตะลุย PVP นะครับรอบนี้เป็นทีมของพลัง 30,000 นะ มาดูทีมของผมก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยตัว 30,000 ก็จะมีเอสเปรสโซ่ชาเอมตัวเดิมแต่เลเวล 30 27 25 25 นะครับพาดู rune ไอท็อปปิ้งกันเอสเปรสโซ่ผมใส่เป็นลด cooldown หมดเลยนะครับแล้วก็ชาเอมผมใส่เป็นลด cooldown 5 อันยังไม่ปลดช่องสุดท้ายลดนมผมใส่เป็นเท่านี้ Dark Choc เนี่ยผมถอดออกเพราะว่าเดี๋ยวพลังมันจะเกินเพราะว่าตอนแรกใส่แล้วพลังมัน boost ไป 32,000 ผมเล่นเพลินไงก็เลยถอดแล้วก็ให้มันเหลือประมาณหลัก 30,000 นะครับอันนี้ก็ถอดมานิดนึงสมุนไพรตามจริงเนี่ยผมต้องถอดอยู่แล้วเพราะผมไม่มีท็อปปิ้งพลังโจมตีเลยนะครับ กำลังฟาร์มอยู่ก็โอเคเราจะลงด้วยทีมนี้แล้วกันเรียกว่า nerf ตัวเองลงมาหน่อยนะครับ มาเราเจอ 47,000 40,000 อ้าว 33,000 กันเลยดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยโอ้สมบัติเขาค่อนข้าง full ตัวเขาเนี่ยเฮ้ยตัวกลางๆตัวกลางๆนะครับเราตัวค่อนข้างเต็มในระดับหนึ่ง หรือตัวเขาจะเทพก็ได้เพราะตอนนี้เนี่ย meta มันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ รสนมเปิดแล้วก็ Dark Choco อุ้ย Dark Choco สาดเมื่อไหร่จะได้สาดโอ้โหยิงอย่างช้าเลย กว่าจะปล่อยตัวสุดท้ายเลยนะเนี่ย Dark Choco มันควรจะเปิดก่อนนะครับตีโอ้โหเลือดสูสีมากนะครับใกล้กันเลยต่างกันไม่ถึง 5% เฮ้ยเอสเปรสโซ่ดูดไปเอสเปรสโซ่เราได้เปิดก่อนแล้วใช้เอ็มเปิดไปแล้วก็นมดันดันไปแล้วก็สาดสาดสาดไปเอ้ยเหลือตัวเดียวแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อยไปเนี่ยเรียบร้อยสบาย นี่เขานำเรา 3,000 จริงนะมันอยู่ที่เมตมันอยู่ที่ทีมด้วยนะครับแต่สมบัติเขาก็ดีนะผมเห็นเมื่อกี้มันมีโจมตีอยู่นะครับคือถ้าเขาไม่มีโจมตีเนี่ยเล็กกว่านี้เยอะนะครับแบบว่าเอาผมไม่ลง ไหนไม่มีทีม 47,000 43,000 หรอโอ้โหทีม 43,000 น่าจะ meta ครบผมขออนุญาตหลบคนนี้ก่อนมากด refresh ไปรอบหนึ่งรอบนี้เนี่ยรอบนี้ผมไม่หลบแล้ว 37,000 จะท้าแม่งไปเลยโอ้สมบัติเขาค่อนข้างจะเต็มอันนี้ทำอะไรได้เนี่ยภาพลวงตาจะช่วยลดพลังป้องกันของศัตรูที่อยู่ใกล้มาลองดู 37,000 37,000 กล้าสู้ ก่อนหน้านี้ 38,000 เราก็สู้ไปแล้วจะไปกลัวอะไร 37,000 เฮ้ยยังขิงอีกแล้วขิงอีกแล้วตอนนั้นอาจจะฟุกนะครับ ทีมเขานี่ก็มี meta เด่นๆเนี่ย2ตัวเลยนะครับดูดแล้วก็โอ้โห โดนตัวน่าจะโดนเอสเปรสโซ่ไปนะครับโอ้โหชาเอมเราแตกชิปหายแล้วถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเราตายก่อนแล้วไม่ได้ออก skill นี่คือเรื่องใหญ่มากแล้วยิ่งเป็นตัว damage นี่คือโอ้เสียหายเสียหายเยอะเสียหายเยอะนะครับเสียหายเยอะต้องให้เราเปิดก่อนนม Dark Choc สาดเอาหมาป่ามันให้ตายหมาป่ามันให้ตายหมาป่าหมาป่ามันตายแล้วแต่เราเหลืออยู่ตัวเดียวโอ้โหนมเละเป็นขี้โอ้เราโดนเอสเปรสโซ่เขาระเบิดหายไปเยอะเลยนะครับ เละ <laughs> ไปอีกตัวโอ้โห-4เลยเหรอว้าว <laughs> ก็ลบเยอะอยู่นะไม่น้อยไม่น้อยนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ย29,000แล้วกันนะครับ เราเจอคนสูงกว่าไปเราโดนเละเอาเจอคนที่ต่างกันไม่เยอะแล้วกันอันนี้เรานำเขาประมาณ 1,700 นะครับ 1,600 1,700 ไหนดูทีมโอ้ทีมเขาก็ดีทีมโอ้ทีมดีทุกคนเลยนะครับเราขึ้นมาแรงก็ขึ้นค่อนข้างสูงแล้วมันก็ไม่แปลกใจที่จะเจอตัวดีๆเยอะนะครับมาแล้วก็ดาร์คช็อกโก้สาดไปเรียบโอ้โหสาดใจจริงๆเฮ้ยเลือดแม่งสูสีมากตอนนี้65กับ61ครับ65 61รอบต่อไปใครเปิดก่อนน่าจะมีผลว่าเอสเปรสโซ่เราดูเราจะเก็บดาร์คช็อกเขาลงไหมดาร์คช็อกเขายังไม่ตายโอ้โหตัวเขาอยู่ครบอยู่ครบเฮ้ยเขาฮิวแล้วเขาฮิวแล้วครับสปาร์กิ้งเขาโอ้เราโดนเปิดตามนมเราเปิดฮิวโอ้ยโชคดีสมุนไพรเราไม่ตายเราได้ยังที่ฮิวอยู่แต่เมื่อกี้สมุนไพรตายนี่จบแล้วนะครับเอสเปรสโซ่ดูดรอบ3เราได้เปิดก่อนเพราะเราใส่ท็อปปิ้งลด cooldown แล้วก็ไปเรียบร้อย โอ้สูสีมากสูสีมากโอ้ทีมเขานี่แสดงว่าจัดมาดีมากนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อกี้มันมีช็อตหนึ่งที่สมุนไพรเกือบตายแล้วถ้าสมุนไพรผมตายก่อนอ่ะผมแพ้เลยนะ โอ้สนุกดีว่ะเกือบเกือบแล้วเกือบเกือบแล้วมาเอาตบโอ้โห39,000เลยเหรอเอา22,000แล้วกันตบเบาๆหน่อยบ้างได้ไหมเนี่ย <laughs> เจอแต่หนักๆตลอดเลยสลับกันหน่อยนะครับ มาเบาๆกันสักหน่อย นี่มีเอสเปรสโซ่ช่วงนี้นี่เจอเอสเปรสโซ่ทุกคนเลยนะมันไม่แปลกใจหรอกมันสุ่มง่ายนะครับ จุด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  งงไปหมดเลยแต่โอ้โหเขาก็เละนะเละนะ ต่างกันเยอะอยู่ไปเอสเปิดก่อนแล้วก็ดูดหมุนเอสจะเอมเรียบร้อยนะครับผมว่าทีมผมเนี่ยใช้เอมมีปัญหามากตายเร็วเกิน ต้องรีบอัพเวลเฉลมชะเอมให้มันเร็วกว่านี้ให้มันถึกกว่านี้หน่อยเราตายเหลือเกินนะครับลงด่านผมก็ตายก่อนนะชะเอมอะ ตายบ่อยๆมาต่อไปเนี่ยเราเหลือตัวอยู่3ใบถกสู้ไม่ให้หมดเลยมา โอ้คนนี้เอ้ยคนนี้ไม่มีสมบัติโจมตีแต่เขาใช้เป็นสมบัติครินะครับ โหคัสตาร์เขา4ดาวเลยเหรอไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา4ดาวนี่คือน่าจะเกลือไปเยอะ <laughs> หรือเขาจะปั้นตัวนี้เป็นตัวหลักก็ได้ผมไม่รู้นะมาลองดูกันคัสตาร์ด4ดาวเลยนะครับ ทีมเขาก็คือ top tier 4ตัวใกล้กับเราเลยนะครับ แต่พลังเขาเยอะกว่าเราเยอะนะครับมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยจุดนี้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  เฮ้ยเลือดเรานำเขาอ่ะเจ๋ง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนมัดแนนยิงมามันยิงมายังเอสเปรสโซ่เอามันให้ตายสักหน่อยตัว2ตัวก็ยังดีตัดตัวมันตัดตัวมันโอ้โหมันยังไม่มีใครตายเลยครับชายเอมสาดไปโอ้โหเมื่อกี้สมุนไพรฮิวแล้วครับนมแทงไปนมแทงไปดันไปแล้วก็เอสเปรสโซ่ดูดรอบ3เอามันลงเอาไม่ลงสักทีนะครับถึกมากโอ้ยรอบ3ยังไม่ลงชายเอมชายเอมโอ้โหชายเอมเราไม่ลงนมเราแตกโอ้โหแตกทั้งทีมเหลือดักตัวเดียวโอ้ยเกือบแล้วเลือดเขาเหลือน้อยมาก โอ้สูสี เกือบคือเขาเหลือ4ตัวก็จริงนะแต่เลือดเขาเหลือน้อยมาก โอ้เดี๋ยวผมนึกว่าจะขาดนะไม่ขาดไม่ขาดนะครับ มาต่อไปเป็นคนสุดท้ายในหน้านี้คนนี้เนี่ยโอ้โหทีมนี้ก็โหดมากนะครับสมบัติโจมตีด้วยมา ดูครับดูครับ อย่าไปกลัวเขาไม่มีแท้งเขาเอา fighter มาเป็นแท้งนะครับ เอาละเอาแล้ววะอันนี้ไม่รู้จะมีสิทธิ์ป่ะนะเฮ้ยเขาใช้ตัว heal อ๋อตัว heal 1ตัวนึกว่า2ตัวนะครับตกใจโอ้โหเลือดเรา46เขา56เลือดเขาเยอะกว่าเรานะครับตอนนี้โอ้โหชาเอมเราแตกไปตอนไหนอีกแล้วเนี่ยชาเอมผมบางมากเลยอ่ะต้องไปหรือว่าต้องเปลี่ยนท็อปปิ้งแล้ววะเนี่ยชาเอมบางจริงของผมเนี่ยโอ้โหตายไปอีกตัวหนึ่ง พอชาเอมตายแล้วมันไม่ได้ skill อะครับแล้วมันไม่มี damage แพ้2เลย แม่รอบต่อไปขอเจอคนสูสีหน่อยแล้วกันนะมันต่างกันเยอะโดนยับเลย <laughs> แต่ลืมดู rank เลยคนที่ผมท้าไป rank เขา rank อะไรบ้างอ่ะอันนี้ refresh มาใหม่แล้วอ่ะเอานี่ดีกว่า 31,000 เขานำเราประมาณ140 150ประมาณนี้นะครับ แบ็คเบอร์รี่เหรอผมไม่เคยเจอแบ็คเบอร์รี่เลยนะอ่ะมาลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไร มา ฮะเขาใช้แท้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลดนมดันไปแล้วก็เอสเปรสโซ่ดูดแล้วก็ใช้เอ็มฮิวสมุนไพรโอ้โห dark choco ออกช้าตลอดเลยกว่ามันจะออก จุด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 ฮาดิจุกูไป ตีโอ้โหโดนมาร์แลนดันเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โหโดนดันรัวๆเลยเอสเปรสโซ่ดูดเข้ามาแล้วก็ชาเอมตุ้มโกโก้คันช์แล้วก็นม ดันเข้าไปแล้วก็ dark choc สมุนไพรฮิวปิดท้ายโอ้โหสบาย easy มากๆนะครับถ้าเจอพลังใกล้กันผมว่าผมเอาอยู่สบายแต่ถ้าต่างกันอย่างที่บอกไว้ 5-6 พันผมก็ไม่รอดแล้ว <laughs> โอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆก็ต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นช่วง 40,000 นะครับ ไว้เจอคลิปหน้าขออนุญาตหาไปฟาร์มพลังทีมก่อนนะครับสวัสดีครับ